ตามประสาแม่
นี้เรามาที่ Kids Sport Club นะคะ ที่ FBT แถวแถวรามคำแหง เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้น9อ่ะแวะช้อปปิ้งก่อน แวะช้อปปิ้งก่อนเนาะ ไปเลยขึ้นไปช้อปปิ้งค่ะ
ก็เอารองเท้าอาดิดาสมาด้วย
ชั้นแรกเป็นเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำ อันนี้ก็ชุดว่ายน้ำอีกแล้ว อันนี้
แต่ข้างล่าง FBT
นี่มีอะไรนะ Skechers ด้วยเหรอ
โอ้โหลด40%เนี่ย
อุ้ยทำไมนี่มันทำไมเราเพิ่งเคยรู้จักตึกนี้เนี่ย
แต่ไม่เคยเข้ามาเหมือนกัน
อันนี้เคสกอร์ Converse อุ้ย
ซื้อใส่รองเท้าเลยนะ
Converse sale 60% อย่างเท่
แล้วซื้อดีแคทลอน
อย่างเท่เลย อันนี้คู่ละเหลือ1,500มีรองเท้าสตั๊ดด้วยมีอันนั้นด้วยอะจักรยาน
แต่ลดราคาทุกอันเลยนะ
วีกระโปรงน่ารักจัง มีช็อป Adidas ด้วย นี่รองเท้าเต็มเลย
คู่ละพันนี่
นี่เสื้อ อุ๊ย อันนี้สวยอะอันนี้กีฬาอะไรอะ
วอลเล็ต
อันนี้ชุดสวยจัง
มีใครเคยทำท่านี้ไหม
อันนี้ตัวละ890
อันนี้ของแท้ไงวอลเล็ตไง
อันนี้สวยเนาะ ชั้นนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬา
แต่ถ้ายืนเฉยซันเซ็ต
มีแบด มีฟุตบอล เอ้ย บอกแม่น้อยมาซื้อนี่ดีกว่าเนี่ย เออ เนี่ย มีแทมโพลีนด้วย เนี่ย ถ่ายไปให้แม่น้อยดูดิ
มันก็300
เนี่ย
นี่อันนี้อัน140 บาท
อันไหน140เหรอ
ทุกคนมาเล่น XO กัน
ไม่ใช่ อันนี้2,700มีโกด้วย
แต่ว่าชาตินี้เราจะถึงไหม
มีสกอร์ด้วยค่ะ มีพื้นยางด้วย นี่ อุ้ยเต็มเลยพื้นยาง เวลาที่เขาไปแบบว่า เอ้ยโฟม เขาเรียกโฟม เวลาที่จะไปปูพื้น อ๋อ นี่บาสเกตบอล
อันนี้อะไร ดาไม่เอาถามมานี่
อุปกรณ์ ทางน้ำทั้งหลาย เอ้ย มีดัมเบลด้วย อันนี้เอาไว้ทำอะไร แล้วก็มีเบสบอลด้วยโอ้แต่อุปกรณ์ว่ายน้ำมีเยอะมากเลยนะ แว่นตรงแว่นตา อันเมื่อกี้ อันนี้ถูกไหม300ก็ราคาพอๆกับข้างล่าง แต่คนละยี่ห้อ
โอ้
เขาเขียนไว้ห้ามเล่นนะคะ นี่โต๊ะปิงปอง โต๊ะสนุกเกอร์ ชั้นนี้ feel แบบอุปกรณ์ฟิตเนส อุ้ย
อ้าว
มี outlet
ต้องขึ้นลิฟต์
outlet
เดี๋ยวสิ
มีปีนเขาด้วย
ไหนปีนเขา
ดู
ไหนปีนเขาอะ
ฝั่งนู้นจะเป็นพวกอุปกรณ์ฟิตเนส นี่
นี่คู่ละ800
800เหรอ อาดิดาสเหรอ
อาดิดาส
นี่ลู่วงลู่วิ่ง weight อะไรต่างๆ เยอะแยะมากโหนี่เยอะกว่าที่ไหนเลยนะเนี่ย ไอ้นั่นไงจักรยานอะไรนะ เขาเรียกอะไรจักรยานอากาศเหรอ เขาเรียกอะไรนะป๊าลืม จักรยานนี่มีลู่วิ่งอ่ะ นี่ บันไดเลื่อนหมดแล้วต้องมาต่อลิฟต์ตรงนี้ ถึงแล้วชั้น9โอ้ไม่มีคนเลยตายแล้ว
โอ้ย
ไปกินอะไร
เออขนมมาก็กินได้นะ
ชำระโอ้โหดู บาจาไปไหนละ มีน้ำมีไอติมให้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะตรงนี้ อันนี้แทมโพลีนยักษ์ เดินไปไหนกันละ วาจาไปไหนแล้ววะปะ อ๋อวาจา นี่ เป็นที่ feel อุ๊ยเวลามีสไลเดอร์ด้วยนะคะ โอ้โห โล่งๆเลย โล่งๆเลย วาจา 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 เอาไปนู่นแล้ว วาจา ว้าย อะไรอ่ะ
โอ้โห มองเห็นสนามกีฬาเลย
นี่เห็นไหม อันนี้ราชมังใช่ไหม
ใช่เมื่อวานเขาจัดงานนะ
โอ้โห
จัดงานสงกรานต์
วิวดีมาก วิวดีมาก ดูดิเห็นวิวรอบเลยนะ
โอ้นี่เห็น เอแบกนะ
ไหนเอแบกอยู่ไหน
เอแบกตึกนู้นเอแบก
โอ้โห ดูเห็นสนามฟุตบอลด้วย นี่ แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะ มีขนตัวด้วยนะคะ อุ๊ย ใครหล่นลงไปอ่ะ วาจ้าค่ะ ระวังนะคะ วาจ้า หนูระวังเพื่อนกระโดดลงไปทับนะคะ หนูจะลงเหรอ หนูจะลงเหรอคะ ลงไปแล้วหนูขึ้นกันยังไงคะเนี่ย ขึ้นได้ไหม เอ้ย <laughs> ว่าจะขึ้นได้ไหม <laughs> อันนี้เล่นยังไงระวังนะคะ ระวังนะคะ <laughs> ไม่เล่นเลยเหรอ ไปไหนต่อ อันนี้ โอ้โห <laughs> ไหนเล่นไง นี่ไง อึบ <laughs> หนึ่งสองสามปัง ปึ้ง มาจ้าบ๊ายบาย ไปขึ้นไปเลย ว้าว ขึ้นไปเลย ไหนดูซิข้างบนมีอะไร ว้าอุ้ยมีแทมโพลีนเล็กๆเนี่ยเหรอ โอ้โห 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 ไปไหนอะไม่เข้าทางนี้เหรอคะ มาจ้า มาจ้าไม่เข้าอันนี้เหรอ เข้านี้ไหม อันนี้เป็น feel แบบ น่าจะ balance หรือเปล่า balance ตัวแบบ เดินเดินบนวงกลมอันนั้นอะ นี่ แล้วมีโหนโหนด้วย ออกกำลังกายที่แท้ true อันนี้อะไรวะ โหนเหรอ หนึ่ง สองสาม เนี่ยตรงนี้มันเป็นโซนเด็กเล็กเด็กจิ๋วใช่ไหม ตรงนั้นก็เด็กโตหน่อยไปแบบเตะบอล แล้วมันดีตรงที่ว่ามันมีตาข่ายด้วยอะ แบบลูกบอลก็จะไม่กระเด็นออกมาโดนแบบเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าใส่รองเท้าไม่ได้นะ ต้องใช้เท้าเปล่า ดูลูกสาว ลูกสาวสนุกใหญ่เลยนะ เล่นคนเดียวก็สนุกได้นะ ไปไหนคะ มาจ้า ว้าว <laughs> ไปเลย โอ้โห โอ้โห ผู้ปกครองขึ้นได้แต่ห้ามกระโดด โอ้โห นอนเลยเหรอคะ มีไม้โยกด้วยอ่ะ อ่ะหนูเอาอันอื่นค่ะ ว่าจะเอาอันอื่นก็ได้ค่ะมา ว่าจ้า ว่าจ้าคะ โอ้โห โอ้โห ต่อยมวย เอาต่อยมวย เอาต่อยมวย ไปไหน เอาต่อยแค่เนี้ย ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว นี่ในส่วนของ สนามบอล มันไหม
มัน
มันเหรอ
ดูนี่ ดูนี่
ดู อ๋อ แต่ว่ามันเป็นเหมือนบอลแบบบอลยางปะ ใช่ปะ เฮ้ยเฮียระวังมันออกไปข้างนอก อ๋อ บอลมันไม่เจ็บ อ่ะ ลองดูดิ อ่ะ นี่ อันนู้นจะเป็นบาสเกตบอล พื้นก็จะแบบไม่เหมือนอันนี้ อันนี้เป็นพื้นหญ้าเทียมอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นแบบบาสเกตบอล อ่ะ ลองอ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว ชนสาวครับผม เอ้ย เอ้ย เข้าแล้ว มีสนามชกมวยด้วย นี่ จริงเหรอ ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ เอา ไปดีกว่า ตรงนี้เหมือนเรียนอะไรสักอย่างด้วยนะ เนี่ย มีแบบห้ามเข้าน้องๆเรียนอยู่แล้วก็มีอุปกรณ์ อะไรใดๆอยู่ข้างในด้วย น่าจะแบบ feel แบบทักษะอะไรอย่างงี้ไหม แล้วก็มีชั้นล่างเห็นมีสนามแบบสนามในร่มอะไรก็ไม่รู้อะ นี่ข้างล่างมีอีก แต่ลงไปไม่ได้ ขี่จักรยานเหรอคะ ว่าจะขี่จักรยานเหรอคะ เออ เออระวัง เออ ขาไถครั้งแรก
เลี้ยวกันเลี้ยวเนี่ย
อ๋อ งงเลย เอา เอาอีกไหม ไม่เอา เจ้าเตะบอล เตะบอลแล้ว
เตะเลย หรือเนี่ยนะ
เตะเติมเลย เอา เตะบอล เอา ให้เตะบอล โอ้ ลูกบอลอย่างเก็บ ไปไหน ไป เอาไงต่อ ยังไงต่อ ตอนนี้เราก็เล่นมาแบบหลายชั่วโมงอยู่นะ แนะนำว่าถ้าใครจะมาให้แบบพาเพื่อนลูกอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยแบบมากันหลายๆคนจะได้ชวนกันวิ่งชวนกันเล่นนะเนี่ยอย่างเงี้ย ชวนกันวิ่งชวนกันเล่น ไม่งั้นถ้ามากันสองพี่น้องก็แบบ feel แบบ ก่อยๆนิดนึง
ชาวผมเวลาเองครับ
สนุกปะ
สนุกครับ
เนี่ยต้องมีเพื่อนมาด้วย ไม่งั้นมันก็จะวิ่งเล่นกันอยู่สองคน คนอื่นไม่รู้จักงานเล่นไม่สนุก นี่ เหนื่อยก็ออกไปนั่งพัก ออกไป กินน้ำเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ได้ ควรจะต้องแบบมีเพื่อนมานิดนึง หรือว่าถ้าพ่อแม่ energy เยอะก็ได้อยู่ อ่ะดูดู นี่คนก็จะแบบว่าไม่ได้พลุกพล่านอะไรมากมาย แล้วก็ เป็นลานกว้างๆที่แบบว่าเด็กสามารถวิ่งเล่นได้ นี่ เดี๋ยวว่าจะลงไปช้อปปิ้งข้างล่างด้วยนะคะ ที่เราถ่ายมาไม่รู้จะได้ถ่ายอีกหรือเปล่า เหมือนฝึกฝนร่างกายอ่ะ เขาเรียกอะไรล่ะ ยิมนาสติกเหรอ หรืออะไร <laughs> ค่าเข้าคนละ150 บาทไม่จำกัดเวลา เด็กตัวนี้ต่ำกว่า 80 เซนก็เสียแต่ ของผู้ใหญ่เด็กก็เข้าฟรี โอ้โอ้ โอ้ เนี่ยแล้ววิวก็ ดีด้วย เสียดายไม่มีอาหารขายข้างบน ไปแล้วค่ะ ไหนกินอะไรคะ กินไอติมเล่นเสร็จแล้วก็มากินไอติมเลยเหรอคะ โอ้โห นี่ก็กินไอติมค่ะ นี่ก็กินไอติมค่ะ กินไอติมทุกคนดูขนมขนมโอ้โห ไปแล้วสนุกไหมที่นี่สนุกไหมคะ ชอบไหม
สนุกชอบครับ
มาอีกปะแต่แอบไกลบ้านไปนิดหนึ่ง แต่ว่านี่เล่นไปประมาณ3 ชั่วโมงกว่าแล้ว ค่าจอด4 ชั่วโมงมั้ง4 ชั่วโมงจอดฟรี ถ้าทางจะไปช้อปปิ้งไม่ทันละ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย